อาถรรพ์โรงหนังที่จังหวัดสระบุรี หลายสิบปีก่อนมีโรงหนังแห่งหนึ่ง ชื่อโรงหนังพุทธรามา ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2500 บนพื้นที่เดิมซึ่งเป็นป่ารกร้างของวัดพระพุทธบาท เป็นโรงหนังแบบเก่า สามารถจุผู้ชมได้ถึง 1,000 คน แต่ก็ได้เลิกกิจการไปเมื่อกว่า 30 ปีก่อน ซึ่งคนรุ่นเก่าแก่ในจังหวัดสระบุรี ต่างทราบกันดีถึงเรื่องราวชวนหลอนที่เกิดขึ้นในโรงหนังแห่งนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับผู้คนที่เข้ามาดูหนังในรอบดึก เริ่มจากวิญญาณผู้หญิงที่ไม่มีใบหน้า ที่ชอบเดินผ่านไปมาในโรงหนัง นอกจากนี้ยังเกิดปัญหาระหว่างการฉายหนังบ่อยๆ เช่น ฟิล์มสะดุดติดๆดับๆ หรือภาพหายไปเฉยๆอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเชื่อกันว่าที่นี่เจ้าที่แรงมาก มีคนเห็นเงาผู้ชายร่างใหญ่ๆ เดินผ่านไปมาในเวลากลางคืนเป็นประจำ และถึงกับต้องมีการเว้นที่นั่งไว้หนึ่งที่สำหรับเจ้าที่ในการฉายหนังทุกรอบ และเหตุการณ์สำคัญที่เป็นที่จดจำของชาวสระบุรี ที่ได้เข้ามาชมภาพยนตร์ในโรงหนังแห่งนี้ก็คือ อาถรรพ์การฉายหนังเรื่องแม่นาคพระโขนง ซึ่งเกิดเหตุการณ์หลอนขนาดถึงกับมีผู้ชมวิ่งออกมาจากโรงหนังกันเลยทีเดียว เริ่มจากเหตุการณ์แรก อยู่ๆไฟก็ดับลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ พอไฟติดก็ฉายหนังต่อ และยังคงติดติดดับดับอีกถึง 5 ครั้ง ระหว่างนั้น คนที่กำลังดูหนังอยู่ต่างก็เห็นเงาคนดำๆลุกเข้าลุกออกอยู่ตลอดเวลา และพอถึงฉากสำคัญของหนัง ก็เกิดฝนตกฟ้าร้องขึ้นมาอย่างหนัก จนไฟดับอีกครั้ง แต่เครื่องฉายหนังกลับมีแสงออกมาแต่ไม่มีภาพ หลังจากเหตุการณ์นี้ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โรงหนังแห่งนี้ไม่ควรฉายหนังผีอีกต่อไป เพราะหากเป็นหนังธรรมดาทั่วไป ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้สักเท่าใด จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2552 ได้มีรายการทีวีรายการหนึ่งได้เข้ามาถ่ายทำเพื่อพิสูจน์ความจริง จึงได้ทำการฉายหนังเรื่องแม่นาคพระโขนง ในเวอร์ชั่นเดิมอีกครั้งในรอบดึก และเชิญชวนชาวบ้านเข้ามาดูฟรี จึงมีผู้สนใจอยากรู้ความจริงเข้ามาดูกันมากมาย ปรากฏว่าเมื่อเริ่มฉายหนัง ฟิล์มที่ฉายหนังก็เกิดขาดกระทันหัน เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งแก้ไข และเมื่อฉายไปถึงฉากสำคัญ ที่แม่นาคกลับมาแก้แค้น ฝนก็เกิดตกลงมาอย่างหนัก ซ้ำรอยเหตุการณ์เดิมไม่มีผิด อย่างไรก็ตามโรงหนังแห่งนี้ก็ได้ปิดกิจการไปนานแล้ว ยังคงเหลือเพียงตำนานความสยองขวัญที่ชาวสระบุรีเล่ากันฟังปากต่อปากเรื่อยมา